And I'm the Chief Operating Officer for India and Asia Pacific at Stellantis, the parent company of Peugeot.
กับผมสุนทรพันธ์ เดชะเทศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเบลฟอร์ต ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บูธรถยนต์เปอโยในวันนี้
สวัสดีค่ะ ปุ๊กนะคะจากเปอโยค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ และในบูธเปอโยค่ะ เรามีรถมาโชว์ด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ แต่เรามีไฮไลท์มาโชว์เนี่ยอีก สอง รุ่นด้วยกันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด จี ที Edition นะคะ ซึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของเราในงานนี้เลยค่ะ ในตัวรุ่นนี้นะคะจะมีตกแต่งสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังนะคะ พร้อมกับหลังคาดำและสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งของเราก็คือ สามศูนย์ศูนย์แปด Sport Edition นะคะ ในรุ่นนี้เรามีการตกแต่งสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังค่ะ พร้อมกับ side step ทั้งสองด้านนะคะ ในตัวรุ่นนี้เราจะมีโชว์แค่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะใน ห้าศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อย่างอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และนอกเหนือจากรุ่นไฮไลท์ที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ เรายังมีเปอโยรุ่นอื่นๆค่ะมาโชว์อีกมากเลย และยังมีข้อเสนอพิเศษนะคะ เฉพาะในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นี้เท่านั้นนะคะ ยังไงมาพบกันที่บูธเปอโยกันเยอะๆนะคะ